โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนี้อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมพี่ก็คือ นี่พี่ก็จะมาบอกน้องๆว่านะครับผมว่าใครที่กำลังมองหารหัส ROV Free Fire อยู่นะครับผมสองเกมนี้นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นเกมอื่นก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ เช่นเป็นวันพันเมียนนะครับผมของเลเลก็นะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับผม โอเค ใครที่อยากซื้อรหัสสามารถทักมาหาพี่ได้นะครับผมเพราะว่าพี่มีรหัสขายนะครับ ค่อนข้างราคาถูกนะครับ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับเว็บอื่น เว็บอื่นค่อนข้างแพงครับ ยกตัวอย่างเป็นเว็บแรกนะครับผม อ่า ผมจะยกตัวอย่างเป็นเว็บนี้ละกันนะคนดู โอเคนี่ครับเกม mobile อ่า สมมติเข้าไป เดี๋ยวพาไปดูในเกมส่วนเกม พี ซี มีแค่นี้นะครับผม โอเคเกม mobile นะครับผมสมมติน้องๆจะเอารหัส Free Fire นะครับผม นี่มีรหัสเดียวซึ่งหมดไปแล้วด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยจะดีนะครับผมแล้วก็ตัดมาครับที่ ROV มี หกพันสองร้อยห้าสิบเก้า บ้างอะไรบ้างนะครับผมดู นี่ได้ไปสามพันบ้างบางอันก็ขายแล้ว รหัสค่อนข้างแบบแพงโคตรๆนะครับผม นี่ครับผมยังไงวะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับน้อง นี่ครับผมนี่ไอเว็บพวกนี้ส่วนใหญ่มันหลอกนะครับผมเพราะว่าพี่โดนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่อยากจะโม้ค้นหาพิมพ์ไปนะครับผม นี่ครับ กูจะเป็นราชาของฟีดอ่าขึ้นแหละ พิมพ์ไปครับกูจะเป็นราชาของฟีดให้ได้เลยหรือถ้ามันไม่ขึ้นนะครับผมก็มีวิธีวิธีนึงนะครับผม นี่ไปแล้วก็พิมพ์ชื่อพี่ไปอีกรอบนะครับ จะเป็น ราชาของฟีด นี่เอาสมมติพิมพ์ไปอ่ะพิมพ์ไปแล้วมันไม่ขึ้นนะผมให้ทุกคนทำการเลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็เจอเองนะครับผมจะเป็นชื่อพี่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้พี่เปิดรับเข้าแคนนะครับหรือไม่ก็อย่างอื่นนะครับ หรือไม่กดไปตรงโพสต์นะครับผมนี่ โพสต์อ่ะดูได้นะครับผมนี่ ก็จะขึ้นให้ให้น้องๆเนี่ยทำการทักมานะครับผม ทำการกดไปแล้วก็ทักพี่มานะครับผม หน้าตาเวลาทักก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ เมื่อกดทักพี่มานี่นะครับผม ก็ทำการทักไปจะบอกอะไรอ่ะขอซื้อรหัส ขอซื้อรหัสอะไรประมาณนี้ครับซื้อรหัส รหัสอะไรก็ว่าไปนะครับผมจะเป็นรหัส R V V ไฟ นี้ก็ได้นะครับผมทักไปครับ มีงบเท่าไหร่ก็สามารถบอกได้นะครับผมและพี่จะรีบจัดหาไอเทมสุดแรให้น้องๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็พี่มีแบบส่วน Free Fire นะครับผมยกตัวอย่าง Free Fire พี่มีเชื่อมเฟซกับเชื่อม Google นะครับส่วน วี เค ไม่มีนะครับผม แล้วก็ RV มีเชื่อมเฟซนะครับผมแล้วก็เชื่อม Garena แค่นี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับไปแล้ว